ไม่อยากจะวิสามันใน safe zone นะเมื่อกี้ แต่มันต้องทำอ่ะ
ว้ายโหดจังเลยเนาะ พยายาม มันขับรถจะชนผมใน safe zone ว่ะ
เฮ้ยใครใคร
ผมถ่ายผมถ่ายผมถ่ายไว้อยู่เอ๊ะเอ๊ะไอ้ฟุกอะไอ้ที่ผมลากมันไปฆ่านอก safe zone อะ
อ๋อ
มันชนในมันชนใน safe zone มันก็ผิดไม่ใช่เหรอมันอะมันอะผิด
ตำรวจรถรถตำรวจเมื่อกี้นี่
มันผิดมันผิด
สีอะไรอะ buggy ธรรมดาป่ะ
อยากโดนแบนก็ไม่บอก
อะไรแล้วแต่ไอ้วินดิ
เพิ่งเริ่มมาชีวิตมันเศร้าไงพี่โดนเอาไปฆ่าก็เลยอยากโดนแบน
<laughs> ที่มันเศร้าอะเริ่มมาโดนฆ่าเลย
ไม่ตาย
เออ ตำรวจตำรวจหมอหมอหมอโยตรงเนี้ยเขาไว้ทำอะไรอะหมอโย
รับอะไรดีครับ
หมอโย
ดีมากเลย
อันนี้เขาไว้ทำอะไรอะหมอโย
นานนาน ผมทำอะไรผิดอีกเนี่ย
เอาเอาไว้นั่ง เอาไว้นั่ง ตัวเนี้ยเล่นเพนบอลลองกดดู
อันเนี้ยนะ
หาเพื่อนประมาณอีกคนนึงอ่ะเล่นกัน
มามาเดี๋ยวผมเล่นด้วย
แต่เซิร์ฟมันจะรีแล้ว เดี๋ยวเก็บเขาก่อน
เคลียร์อะไรมามา
แค้นเห็นไหมน่ะ
มามาจะเอาอะไร
อยากขับรถเหยียบตายมากเลย
อ้าวมันผิดด้วยเหรอผมฆ่าคนอ่ะมันก็ไม่ผิดไม่ให้เหรอ
ใช่แต่เขาเป็นผู้เล่นใหม่ไง
เอ้าผมก็ไม่ใหม่อ่ะผมเล่นสามวันเอง
คุณไม่ใหม่ แต่เขาใหม่
ผมก็ใหม่ไหมล่ะ
เอา เดี๋ยวสิแป๊บนึงอ๋อ
มันมีการจัดการแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย